ลูกเรานี่แม่งอัจฉริยะทุกคนนะครับทำเล่นไปนะน้ำเชื้อโคตรดีนะพ่อขุนศรีเนี่ย อัจฉริยะทุกคนนะครับเนี่ย ไม่มีคนไหนไม่อัจฉริยะเลยนะครับ <laughs> ผมกะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ลูกเนี่ยนะครับกระจายกระจายไปเลย เวลาเราผ่านกฎหมายจะได้ง่ายๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราผ่านกฎหมายตรงเนี้ยนะ เอามึงจะมันสงครามอะไรกับแม่งกันเนี่ยโอ้โหกูจะเอาของกูเลย มึงจะไหวไหมเนี่ย กูก็ต้องช่วยมึงอยู่ดีนะมาบวกมันดีแล้วโอ้โห ทีอย่างงี้มาแม่งหน้าบวกไม่บวกนะครับเนี่ยไปตีบ้าน จบแล้วนาย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป่าแต่ดิ ยังไม่เป่าแต่อีกครับมานี่ แม่งเอ้ย <laughs> เวรกรรมจริง